The H T N ninety-nine is our flagship, capable of reaching low Earth orbit in
จัดเต็มแบบมีหัวข้อบวกเป็นย่อหน้าบวกไม่มีโฮสต์ไม่มีภาพ ภาษาไทยทั้งหมด จรวดนิวเคลียร์ htn-99 อาวุธลับที่โลกไม่กล้ามองข้าม บทนำ เงามืดของขีปนาวุธที่เปลี่ยนสมดุลอำนาจโลก ในยุคที่การแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง โลกกำลังจับตามองขีปนาวุธรุ่นใหม่หลายประเทศ แต่หนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือ htn-99 จรวดนิวเคลียร์ยุคใหม่ที่ถูกพัฒนาให้มีสมรรถนะสูงระดับเปลี่ยนโฉมหน้าสนามรบ มันไม่ใช่เพียงอาวุธธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งยุทธศาสตร์ใหม่ที่เน้นความเร็ว การทะลุระบบป้องกันและพลังทำลายที่กองทัพใดก็ไม่อยากเผชิญหน้า htn-99 ถูกเรียกว่ากำปั้นเหล็กแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะมันคือส่วนผสมที่อันตรายระหว่างเทคโนโลยีนิวเคลียร์หัวรบหนัก และระบบการยิงความเร็วสูงแบบไฮเปอร์โซนิกที่ก้าวข้ามรุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน ความเป็นมาขององค์การพัฒนา ตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ การถือกำเนิดของ htn-99 สะท้อนถึงยุทธศาสตร์ของหลายประเทศที่มุ่งไปสู่การสร้างอาวุธ ยิงครั้งเดียวจบ สามารถปล่อยออกจากระยะไกลแต่เจาะทะลุระบบป้องกันได้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แนวคิดหลักคือการสร้างขีปนาวุธที่คาดเดาไม่ได้ บินเร็วเกินที่เรดาร์ดั้งเดิมจะจับได้ และสามารถเปลี่ยนเส้นทางกลางอากาศได้เหมือนจรวดมีชีวิต ความต้องการเช่นนี้มาจากการที่ระบบต่อต้านขีปนาวุธสมัยใหม่ เช่น Aegis THAAD และ เอส สี่ร้อย เริ่มมีประสิทธิภาพสูงขึ้นการสร้างหัวรบที่เร็วกว่าแม่นกว่าและจับไม่ได้จึงกลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของกองทัพยุคใหม่ คุณสมบัติเด่น เร็วกว่าแรงกว่าและอันตรายกว่า htn-99 ถูกออกแบบให้เป็นขีปนาวุธพิสัยไกลที่มีความสามารถไฮเปอร์โซนิก ความเร็วสูงสุดระดับมากกว่าแมคสิบสอง ในช่วงเข้าสู่เป้าหมายทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธแทบไม่มีเวลาในการตอบสนอง ตัวยานสร้างจากวัสดุผสมพิเศษทนความร้อนสูง เพื่อให้สามารถทนแรงเสียดทานอากาศระดับหลายพันองศาเมื่อบินด้วยความเร็วเหนือเสียงหลายเท่า ประกอบกับระบบควบคุมเส้นทางที่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์เส้นทางหลบหลีกทำให้เส้นการบินของ htn-99 เปลี่ยนได้ตลอดไม่เป็นเส้นตรงเหมือนจรวดทั่วไป คุณสมบัติสำคัญยังรวมถึง ระบบนำวิถีแบบหลายชั้น จี พี เอส ไอ เอ็น เอส และเรดาร์นำทางแบบ Active การเจาะทะลุระบบต่อต้านด้วยเทคโนโลยีลดการตรวจจับความร้อนและคลื่นเรดาร์ การเร่งความเร็วหลายช่วงช่วยเร่งทะยานทุกระยะตั้งแต่ต้นจนถึงเป้าหมาย ความสามารถยิงจากหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นรถยิงเคลื่อนที่เรือดำน้ำหรือฐานยิงใต้ดิน ทั้งหมดนี้ทำให้มันตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ที่เน้นการโจมตีแบบเร็ว ฟาดเดียวจมและหลบทุกเรดาร์แบบเหนือชั้น หัวรบนิวเคลียร์ พลังทำลายระดับล้างเมือง สิ่งที่ทำให้ htn-99 กลายเป็นอาวุธที่โลกหวาดกลัวคือหัวรบนิวเคลียร์กำลังสูงที่บรรทุกได้ ซึ่งมีพลังทำลายเทียบเท่า หนึ่งร้อยถึงแปดร้อย กิโลตันขึ้นอยู่กับรุ่นที่ติดตั้ง เพื่อให้เห็นภาพกำลังทำลาย ระเบิดฮิโรชิมามีพลังประมาณ สิบห้า กิโลตัน htn-99 รุ่นหนักสุดมีพลังมากกว่าถึง ห้าสิบ เท่า ผลขององค์การระเบิดสามารถทำลายเมืองใหญ่ทั้งเมืองภายในไม่กี่วินาที คลื่นความร้อนสามารถลุกท่วมในวงกว้างหลายสิบกิโลเมตร และคลื่นแรงสั่นสะเทือนจะทำลายโครงสร้างใดๆที่ตั้งอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนี่คืออาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่เพื่อใช้บ่อยครั้งแต่เพื่อป้องกันศัตรูไม่ให้คิดโจมตีเป็นฝ่ายแรก ระบบปล่อยยิง เสถียรเร็วไม่ถูกคาดเดา htn-99 รองรับการยิงจากระบบเคลื่อนที่หลากหลาย ทำให้ศัตรูไม่สามารถระบุพิกัดการยิงได้ง่าย เป็นการเพิ่มโอกาสรอดปลอดภัยของอาวุธยุทธศาสตร์โดยตรง ระบบยิงสำคัญประกอบด้วย รถยิงเคลื่อนที่แบบ สิบสองคูณสิบสอง ล้อใหญ่ซ่อนพรางง่ายเคลื่อนที่รวดเร็ว เรือดำน้ำพิเศษที่สามารถยิงจากใต้ผิวน้ำทำให้ศัตรูประเมินตำแหน่งไม่ได้ ฐานยิงใต้ดินลึกป้องกันการโจมตีแบบเจาะภูเขา ความยืดหยุ่นเช่นนี้ทำให้ htn-99 มีอายุการใช้งานสูงและเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้หลายฝ่ายมองว่าอาวุธนี้คือเครื่องมือกดดันเชิงยุทธศาสตร์ที่น่ากลัวที่สุดในภูมิภาค จุดแข็งที่ทำให้ htn-99 ครองอันดับหนึ่ง แม้โลกจะมีขีปนาวุธนิวเคลียร์หลากหลายประเภท แต่ htn-99 มีจุดแข็งเฉพาะตัวที่ทำให้ได้รับการกล่าวถึงบ่อยที่สุด ได้แก่ หนึ่ง ความเร็วไฮเปอร์โซนิกระดับแมค สอง เส้นทางบินที่คาดเดาไม่ได้ สาม ระบบหลบเรดาร์และสัญญาณนำวิถีหลอกล่อ สี่ สามารถเจาะทะลุระบบป้องกันชั้นสูง ห้า หัวรบนิวเคลียร์กำลังสูงที่เลือกขนาดได้ หก ใช้ได้ทั้งการยับยั้งและการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ จุดเด่นเหล่านี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่า htn-99 เป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่อันตรายที่สุดของยุคปัจจุบัน ภัยคุกคามต่อสมดุลความมั่นคงของโลก การมีอยู่ของ htn-99 ทำให้หลายประเทศต้องพัฒนาระบบป้องกันรุ่นใหม่ตามมา เช่นระบบป้องกันไฮเปอร์โซนิกที่ยังอยู่ในช่วงทดลอง แม้แต่ประเทศมหาอำนาจเองก็ยังไม่กล้าบอกว่าระบบของตนสามารถหยุด htn-99 ได้อย่างแท้จริง นี่ทำให้สมดุลกำลังระหว่างชาติทรงอิทธิพลต้องขยับใหม่ เกิดการถกเถียงถึงความจำเป็นของอาวุธระดับนิวเคลียร์ยุคต่อไป และเพิ่มการพัฒนาของระบบตอบโต้ไฮเปอร์โซนิกในหลายภูมิภาค สรุป อาวุธที่เกิด